ทุกคนไปไปโอริโอกับแม่ดูสิ แม่น่ารักมากโอริโออ่ะ คีออน ออนแม่ เหมือนใคร คีออนจริงๆอยู่กับแม่เป็นลูกสาวจ้าอยู่กับแม่เป็นลูกสาวเขาสวยค่ะทุกคนปายสวยมาก แม่เป็นช่างทำผมอะเนาะ ปายสวยมากปาย บอกเลยเมื่อคืนนี้ปายสวยมากเขาสวยจริงๆเขาสวยมาก ตัวจริงเขาสวยมากปากนิดจมูกหน่อย คือแบบยิ่งทำจมูกมายิ่งสวยเขาออร่าเขา เขาขาวอมชมพูอ่ะทุกคน เขาแบบเหมือนคนแต่งหน้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดูสิดูแม่แต่งหน้าแล้วอ่ะก็ดูปายไม่ได้แต่งเลยอ่ะ บอกเลยใครถ่ายรูปอันไหนหรือแต่งรูปมาแล้วอ่ะไม่เหมือนในตัวจริงเลยไม่เหมือนเลย ทุกคนดูคลิปนี้ นวดเขาทำไมก่อนคุณโก้ ไปนวดเพื่อนจ้าเมื่อคืนนี้ ดูน้องก็อยู่ข้างหลังปกติเลยเนาะอืมปกติ คือแบบ จนเพื่อนเห็นจนชินน้องเห็นจนชินเนี่ยปายเขาจะแบบคนอื่นแตะเนื้อต้องตัวเขาจะไม่กล้าเลยนะมีคนเดียวที่ทำได้ นุกกอดคอได้นวดได้จับได้ทุกที่ จับได้ทุกส่วนในร่างกายอะ <laughs> อย่าอย่าคิดเยอะนะอันนี้คือแบบว่า ไปนวดให้เขาไงดูสิ ยอมเมื่อก่อนอะปายจะแบบ เอ่อขยับตัวออกนะสมัยก่อนเขานวดให้กันนะจำได้ไหมที่เขาเอ่อเป็นประจำเดือนเขาปวดหลังนู่นนี่นั่นนุกก็นวดให้นะทุกคน รู้ยันว่าเขาเป็นประจำเดือนน่ะสมัยก่อนน่ะเนี่ย คือเขาก็นวดให้ตลอดเออ พ่อ คุณพ่อบ้าน <laughs> นวดเก่งนะเราอ่ะเออคุณโก้นวดเก่งนะ เราเนี่ยนวดเก่งนะ นวดเก่งเอาใจเก่ง คนโก้ไม่ควรมีคนเดียว ในโลกควรจะมีหลายๆคน ไม่ควรมีคนเดียวไม่งั้นคนเขาจะแย่งไงต้องมีหลายๆคนคนโก้ ดูสิความน่ารักของเขาเออตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้
ไปเยอะแยะ โอ้ เจ้าหูเจ้าหูบอก
เกิดมาแล้วนี่หู
ของจริงนะครับมันหลุดออกจากหูเฉย แต่คุณแก้ข้าง จริงๆมันเป็นของจริงครับเจาะจริงเจ็บจริงครับแต่มันหลุดออกเมื่อกี้มันน็อตมันหลวม เรียบร้อยแล้วนี่ฮะหูยังเป็นแดงขนาดไหนขนาดไหน หูตรงนี้ยังแดงอยู่นะฮะเพราะว่าเจาะจริงครับ ไอ้คนคนนี้มันใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว นี่ครับ นี่ครับถามว่าหูแดงครับเพราะอะไรเพราะเจาะนี่ครับสี่เดือนถึงจะหายนะคนที่กล้าเจาะตรงนี้จะรู้ดี การอาบน้ำการทาครีมซึ่งต้องระวังอย่างมาก มีทั้งจิตใจที่แข็งแกร่งเข้มแข็ง แล้วก็ เนี่ย ไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งบีบครับ
ผม
เอาไม่เล่นแล้วครับ
อ๋อ สมมติว่าคนที่แข็งแกร่งปั๊บผมจะบีบปั๊บเขาจะไม่เจ็บ บีบปั๊บเอาสมมตินะหนึ่งสอง คุณบีบก็เจ็บ
ทดสอบดูลองบีบครับ โอ้ ไหนว่าไหนว่า ขี่ข้างข้างเขียนสบายหรือเปล่า
คิดตั้งดีดี
เอ ปลาหรือเปล่า
ปลาอย่างปลาตองหรือปลาทอง
เอ่อปลา เอ่อปลาตีนหรือเปล่าวะ โอ้
มาแมนมาแมนไอ้ไพ่อีกหนึ่งรอบ
ปลาหลุด เออรู้มาที่ เอ่อที่ที่มันอยู่ในหมาหรือเปล่าวะ
อีหยังอีหยัง ขนหมาได้อยู่
มาทำไมไอ้บ้านนาอยู่น้อย ต้องถึงมา วันจะไปไม่ลาปีหน้า
มึงบนเล่นเฮ็ดหมา สูง กูว่าแบบแล้วก็หันปั๊บดนตรีติ๊ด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 ปึ๊บเฮ็ดหมาปั๊บกูก็สิลงเลยนอนเลย
อ๋อ
มันจะเขาแกะพอดีเพื่อน
วันละเนี่ย
ไปนะเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดหมา อ่า โอเคแล้วเนาะ เออ สรุปแล้วเอ้านอนอย่างเฮ้ยโอ้โหแม่แม่ไปไป โอ้ยเหนื่อยครับ ที่ที่หัวเพลงมาเนี่ย พี่ข้าวเพื่อนเออ อ่ะ เต็มที่เพื่อน